ตึกเบิร์จคาลิฟาเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลก แต่เกือบหนึ่งในสามของมันกลับว่างเปล่าโดยสิ้นเชิง และไม่ใช่แค่ดูไบเท่านั้น ตึกระฟ้าส่วนใหญ่ทั่วโลกมีพื้นที่ที่สูญเปล่าจำนวนมาก สร้างขึ้นเพียงเพื่อให้ดูสูงขึ้นเท่านั้น สถาปนิกยังมีชื่อเรียกสิ่งนี้ไปว่าความสูงเพื่ออวด แต่นั่นยังไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของอาคารขนาดมหึมาเหล่านี้ด้วยซ้ำเพราะยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ ความลับดำมืดของพวกมันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ลองดูที่เซี่ยงไฮ้ World Financial Center ตึกระฟ้าที่สร้างขึ้นในปี สองพันแปด ด้วยงบประมาณราว หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ มันเป็นหนึ่งในอาคารที่สูงที่สุดในเอเชีย มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด ชั้น คุณสามารถทำงานที่นั่น ช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าชั้นล่าง หรือพักในห้องพักโรงแรมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ห้องของที่นี่ก็ได้ และไม่ต้องห่วง คุณมีทางพลาดแน่นอน เพราะมันมีจุดเด่นที่เห็นได้ชัดมาก ผมหมายถึงช่องเปิดขนาดใหญ่ด้านบนที่มีรูปทรงคล้ายกับสี่เหลี่ยมคางหมู มันดูน่าทึ่งมาก แต่ก็มีประเด็นถกเถียงอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะเพราะเดิมทีแล้วมันควรจะมีหน้าตาแบบนี้ ใช่แล้ว วงกลม ลองมองดูดีๆสิ มันทำให้คุณนึกถึงอะไรบ้างไหม ถ้าคุณนึกถึงธงชาติญี่ปุ่นขึ้นมาทันที คุณคิดถูกแล้ว และคุณก็ไม่ใช่คนเดียวที่สังเกตเห็นเรื่องนี้ คนจีนจำนวนมากในตอนนั้นก็เห็นตรงกันว่าช่องเปิดนี้ดูคล้ายกับสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์อุทัยของญี่ปุ่นเกินไป เอาเป็นว่าพวกเขาไม่ได้ปลื้มกับมันเท่าไหร่ แน่นอนว่าความคล้ายนั้นไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้น โดยเฉพาะเพราะอาคารนี้ออกแบบโดยบริษัทสถาปนิกอเมริกัน จริงๆ แล้วพวกเขานี่แหละที่เป็นคนพูดว่า อืม บางทีเราควรเปลี่ยนมันนะ แล้วนั่นแหละ วงกลมก็เลยกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ปัญหาก็จบลงแค่นั้น แต่ปัญหาบางอย่างของตึกระฟ้าไม่สามารถแก้ได้แค่เปลี่ยนรายละเอียดการออกแบบเล็กๆ น้อยๆ ลองดูตึก Intempo Skyscraper อาคารสูง สี่สิบเจ็ด ชั้นในเมืองเบนิดอร์มประเทศสเปน ที่สร้างดราม่าไม่น้อยเลยทีเดียว ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม หนังสือพิมพ์สเปนฉบับหนึ่งได้ตีพิมพ์ข่าวว่า จนกระทั่งสร้างถึงชั้นที่ ยี่สิบสาม ก็ยังไม่มีใครคิดจะติดตั้งลิฟต์ขนของสำหรับคนงาน สี่สิบเอ็ด คนเลย ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเดินขึ้นลงบันไดทุกวัน ยังมีรายงานอีกว่าตึกนี้ไม่มีช่องลิฟต์ด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่เป็นความจริง แต่ถึงจะเป็นจริงก็คงเทียบไม่ได้กับปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับโครงการนี้ เริ่มจากการก่อสร้างที่ใช้เวลานานมาก โครงการนี้เริ่มต้นในปี สองพันเจ็ด และเดิมทีควรจะใช้เวลาแค่ประมาณ สอง ปีเท่านั้น แต่จนถึงปี สองพันสิบสี่ ตึกก็ยังสร้างไม่เสร็จ และที่แย่ไปกว่านั้น บริษัทที่อยู่เบื้องหลังโครงการนี้ก็ล้มละลาย ต่อมาในปี สองพันสิบแปด กลุ่มนักลงทุนกลุ่มใหม่ได้เข้ามาซื้อโครงการนี้ และในที่สุดก็ตึกก็สร้างเสร็จในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนงานต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้ มีช่วงหนึ่งที่พวกเขาต้องทำงานถึง สี่ เดือนเต็มโดยไม่ได้รับเงินเดือนเลย สถานการณ์แย่จนถึงขนาดที่พวกเขาคิดจะนัดหยุดงานประท้วงกันเลยทีเดียว แล้วทุกอย่างก็เลวร้ายถึงขีดสุดในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเอ็ด ในช่วงสิ้นสุดกะวันศุกร์ มีคนงาน สิบสาม คนขึ้นลิฟต์เพื่อจะลงไปข้างล่าง แต่จู่ๆลิฟต์ก็ขัดข้องแล้วร่วงลงมาถึง ยี่สิบ ชั้นจนถึงพื้น โชคดีที่เบรกฉุกเฉินทำงานทันเวลา มีคนงานสองคนที่ได้รับบาดเจ็บหนักกว่าเพื่อน แต่เชื่อเถอะ มันอาจจะแย่กว่านี้ได้อีกเยอะ เพราะตอนที่รถพยาบาลมาถึง พวกเขายังเข้าไปถึงที่เกิดเหตุไม่ได้เลย ไม่มีทางเข้ารถยนต์เลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมล่ะ คุณอาจจะสงสัย ก็เพราะพวกเขาพยายามจะประหยัดเงิน หรืออย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่สื่อสเปนรายงานไว้ตอนนั้น เมอร์เดกา หนึ่งร้อยสิบแปด ในมาเลเซีย เป็นตึกที่สูงเป็นอันดับสองของโลก โดยมีความสูงประมาณ สองพันสองร้อย ฟุต แต่เมื่อไม่นานมานี้ ตึกนี้กลายเป็นข่าวดัง ไม่ใช่เพราะความสูง แต่เพราะประเด็นดราม่าที่อยู่บนยอดตึกต่างหาก ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการติดโลโก้ธนาคารขนาดใหญ่ไว้บนยอดตึก สิ่งที่ควรจะเป็นการเฉลิมฉลอง อย่างน้อยก็ในแวดวงธุรกิจ กลับกลายเป็นกระแสตีกลับในหมู่ชาวมาเลเซีย เพราะคุณเห็นไหม นี่ไม่ใช่แค่ตึกระฟ้าธรรมดา เรากำลังพูดถึงแลนด์มาร์คของชาติที่ตั้งอยู่ในจุดสำคัญของกัวลาลัมเปอร์ ดาดฟ้าชมวิวและศูนย์การค้าของตึกนี้ยังไม่เปิดให้ประชาชนเข้าใช้บริการ แต่เมื่อเปิดแล้วคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมากกว่า สิบเก้า ล้านคนต่อปี นั่นถือว่าใหญ่มาก แต่ตอนนี้ชาวบ้านบางคนบอกว่าป้ายใหม่นี้ทำลายรูปลักษณ์และความหมายของตึก เหมือนกับว่าการติดโลโก้บริษัททำให้มันสูญเสียพลังเชิงสัญลักษณ์ไป ดังนั้นไม่นานมานี้โซเชียลมีเดียจึงเต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หลายคนบ่นว่าพวกเขากำลังเปลี่ยนสัญลักษณ์ของชาติ ให้กลายเป็นเรื่องเชิงพาณิชย์ ในขณะที่ทางธนาคารเองก็ออกมาปกป้องการตัดสินใจนี้ เขาอ้างว่าโลโก้ของพวกเขาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่อง เป็นเครื่องหมายว่าพวกเขาพร้อมสนับสนุนมาเลเซีย ในขณะที่ประเทศก้าวขึ้นสู่เวทีโลก แต่นั่นไม่ใช่ตึกระฟ้าที่มีชื่อเสียงเพียงแห่งเดียวในกัวลาลัมเปอร์ จริงๆ แล้วการสร้างแลนด์มาร์คสูงๆ เป็นความภาคภูมิใจของมาเลเซียมาโดยตลอด และหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศก็คือตึกแฝดเปโตรนัสอย่างไม่ต้องสงสัย โครงการขนาดมหึมานี้มีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ และหลายคนก็บอกว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง สองพันสี่ ตึกนี้ครองตำแหน่งตึกที่สูงที่สุดในโลก แต่สถิตินี้ก็มีข้อถกเถียงอยู่บ้าง เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วย ในตอนนั้นบางคนแย้งว่าตึกเซียสในชิคาโก ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าตึกวิลลิสต่างหากที่เป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกจริงๆ ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่ามันพิสูจน์ได้ง่ายๆใช่ไหมล่ะ ก็แค่เอาไม้บรรทัดยักษ์ไปวัดดูว่าอันไหนสูงกว่ากันแค่นั้นเอง แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิธีการวัด ดูสิ ตึกเปโตรนัสมีปลายยอดแหลมสองอันที่ดูโฉบเฉี่ยวอยู่ข้างบน โครงสร้างที่เหมือนเข็มแหลมๆที่ยื่นขึ้นไปเหนือหลังคานั่นแหละ ถ้านับรวมยอดแหลมเหล่านั้น ตึกเปโตรนัสก็จะกลายเป็นผู้ชนะ แต่เสาอากาศของตึกวิลลิส ซึ่งจริง ๆ แล้วสูงกว่า กลับไม่นับรวมตามกฎอย่างเป็นทางการ ดังนั้นในทางเทคนิคมาเลเซียจึงได้ตำแหน่งนี้ไป แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะพอใจกับผลลัพธ์นี้ ตอนนี้ไปเที่ยวลอนดอนกันบ้าง เมื่อคุณก้าวออกจากสถานีลอนดอนบริดจ์แล้วเงยหน้ามองขึ้นไป มันให้ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ที่เชิงเขาเลยทีเดียว จริง ๆ แล้วมันคือภูเขาไฮเทคที่มีโครงสร้างกระจกขนาดมหึมาสูงตระหง่านอยู่เหนือหัวคุณ นั่นคือตึกเดอะชาร์ดตึกระฟ้าในย่านเซาท์เวิร์กที่สูงประมาณ หนึ่งพัน ฟุต มันน่าประทับใจแน่นอน แต่ลองสังเกตสิ่งรอบๆตัวมันดูดีๆ ที่นี่ไม่ใช่เซี่ยงไฮ้ที่ซึ่งคุณจะเห็นตึกแนวล้ำยุคอยู่ทุกมุมที่หันไปมอง นี่คือลอนดอน และไม่ใช่แค่ส่วนไหนก็ได้ แต่เป็นหนึ่งในย่านที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองนี้ ดังนั้นเดอะชาร์ดจึงโดดเด่นมาก เมื่อมันถูกล้อมรอบด้วยอาคารเก่าแก่ที่มีเสน่ห์และเอกลักษณ์เหล่านั้น มันก็รู้สึกเหมือนกับว่าตึกนี้ไม่ค่อยเข้ากับที่นี่เท่าไหร่ นั่นแหละคือเหตุผลที่การก่อสร้างของมันทำให้เกิดความรู้สึกหลาย ๆ ปะปนกัน ในอีกมุมหนึ่งมันดึงดูดความสนใจและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก บางคนถึงกับเรียกมันเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของลอนดอน แต่อีกด้านหนึ่งชาวลอนดอนจำนวนมากบอกว่าสไตล์และสัดส่วนของมันไม่เข้ากับเมืองนี้เลย บางคนถึงกับคิดว่ามันทำลายเส้นขอบฟ้าของลอนดอนในทีเดียว แต่เมืองหลวงของอังกฤษก็ไม่ใช่เมืองเดียวที่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยตึกระฟ้า ถ้าเราข้ามไปถึงอเมริกาใต้ เราจะพบว่าประเทศส่วนใหญ่ที่นั่นไม่ได้ชื่นชอบตึกสูงใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็มีข้อยกเว้นใหญ่หนึ่งแห่ง คือเมืองในบราซิลที่ชื่อว่าบันเนอาริโอกัมโบริว คนท้องถิ่นชอบเรียกที่นี่ว่าดูไบแห่งบราซิล และพูดตามตรง มันก็ไม่ยากที่จะเข้าใจว่าทำไม ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา เมืองชายฝั่งที่เคยเงียบสงบแห่งนี้ ได้กลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้า และเส้นขอบฟ้าของมันก็ถูกครอบงำด้วยอาคารอย่าง Yacht House Residence Club ที่มีหอคู่อันสูงเกือบ หนึ่งพัน ฟุต มองจากมุมสูง สถานที่แห่งนี้ดูน่าทึ่ง ทันสมัยโฉบเฉี่ยวและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่ถ้าลงไปที่ชายหาด เรื่องราวกลับต่างออกไป ตึกระฟ้าเหล่านั้นได้สร้างปัญหาที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน พวกมันทอดเงาขนาดมหึมาที่ยาวเหยียดไปทั่วผืนทราย ตอนนี้นักท่องเที่ยวต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าชายหาดบางส่วนถูกเงาตึกบังจนมืดก่อนพระอาทิตย์ตกหลายชั่วโมง ปรากฏการณ์นี้ได้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงและการประท้วงอย่างดุเดือดเกี่ยวกับการวางผังเมืองแล้ว แต่ไม่ว่าหอคอยยักษ์เหล่านี้จะทำลายทัศนียภาพของเมืองหรือเปลี่ยนโฉมมันใหม่ นั่นก็เป็นสิ่งที่แต่ละคนมองต่างกัน แล้วคุณล่ะ คิดอย่างไร เรายินดีที่จะได้ฟังความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์นะครับ